หมู นี่ ผมมาเยี่ยม <laughs> มาจิ้มน้ำเปียกหน่อย แม่เมลีชอบ น้ำลอยกันกลับบ้านกลับช่องเนาะ อยู่กับครอบครัวนะคะขอให้มีความสุข อืม อืม หมกหน่อไม้ ขนมจีนน้ำยาทุกคน ก็ไม่รู้จะทานอะไรก่อนอืม อืม อร่อยมากเลย หมกหน่อไม้ เพื่อนๆทุกคนคงเหมือนกัน ตอนนี้ก็ช่วง เทศกาล ก็หลายวันนะคะทุกคนไม่ได้ลงคลิป stream เลย มาจ้ะทานข้าวด้วยกัน วันนี้แม่มิลีมี น้ำพริกปลาร้าแหนมแคบหมูค่ะตอนนี้ก็หมู นี่ อืม อืม อร่อยมากเลย หมกหน่อไม้ กันกลับบ้านกลับช่องเนาะ อยู่กับครอบครัวนะคะขอให้มีความสุข อืม มาเยี่ยม <laughs> มาจิ้มน้ำเปียกหน่อย ก็หลายวันนะคะทุกคนไม่ได้ลงคลิป stream เลย แม่เมลีชอบ น้ำลอย หมกหน่อไม้ ขนมจีนน้ำยาทุกคน ก็ไม่รู้จะทานอะไรก่อน ตามด้วยแคบหมูค่ะ กรอบค่ะทุกคน <laughs> ยังทานได้ไม่กี่คำเลย เพื่อนๆทุกคนคงเหมือนกัน ตอนนี้ก็ช่วง เทศกาล <laughs> น้ำขนมจีนลอยน้ำ <laughs> นี่ มาจ้ะทานข้าวด้วยกัน วันนี้แม่มิลีมี น้ำพริกปลาร้าแหนมแคบหมูค่ะตอนนี้ก็ กันกลับบ้านกลับช่องเนาะ อยู่กับครอบครัวนะคะขอให้มีความสุข อืม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมี ญาติมิตรเพื่อนฝูง แม่เมลีชอบ น้ำลอย มาจ้ะทานข้าวด้วยกัน วันนี้แม่เมลีมี น้ำพริกปลาร้าแหนมแคบหมูค่ะตอนนี้ก็ สามนาทีละ บ๊ายบายค่ะโชคดีปีใหม่นะคะทุกคนเฮงๆปังๆมีตังเข้ากระเป๋า เยอะๆ อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย ลูกโดดลูกโดด กันกลับบ้านกลับช่องเนาะ อยู่กับครอบครัวนะคะขอให้มีความสุข อืม กรอบค่ะทุกคน <laughs> ยังทานได้ไม่กี่คำเลยน้ำขนมจีนลอยน้ำ <laughs> นี่ หมู นี่ หมู นี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมี ญาติมิตรเพื่อนฝูง สามนาทีละ บ๊ายบายค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะทุกคนเฮงๆปังๆ มีตังเข้ากระเป๋า เยอะๆ <laughs> เดี๋ยวชิมขนมจีนดูก่อนนะ อืม สักครึ่งหนึ่งนะทุกคนนี่ นี่ <laughs> อืม ตามด้วยแคบหมูค่ะ หมู นี่ อืม อืม อร่อยมากเลย หมกหน่อไม้ อิ่มอร่อยแล้วนะทุกคน มีข้าวเหนียวใหม่นะคะ นี่ เสริมมาเสริมทับด้วยกันกลับบ้านกลับช่องเนาะ อยู่กับครอบครัวนะคะขอให้มีความสุข อืม กันกลับบ้านกลับช่องเนาะ อยู่กับครอบครัวนะคะขอให้มีความสุข อืม หมู นี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมี ญาติมิตรเพื่อนฝูง อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย ลูกโดดลูกโดด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมี ญาติมิตรเพื่อนฝูงหมู นี่ ก็หลายวันนะคะทุกคนไม่ได้ลงคลิป stream เลย น้ำขนมจีนลอยน้ำ <laughs> นี่ ก็หลายวันนะคะทุกคนไม่ได้ลงคลิป stream เลย หมู